แต่บ่มีผู้สนใจ
สาธุเจ้าค่ะ
กองหินกึ่มอยู่เขาก็เลยรวมๆไว้เป็นไหโบราณไหหยัง
คือจะว่าจะไดก็ค่ะพระอาจารย์
บ่มีชื่อแล้วมันเฮ็ดขึ้นมาใหม่บางปีหกหนึ่ง
อืมอันนี้เอิ้นว่าจังไดก็ค่ะ
ไม่เฮ็ด เป็นเจดีย์ของบรรพบุรุษของแถวบ้านกลางเมืองนั่นแหละแต่สมัยบ้านกลางเมืองเพิ่นมาอยู่
ค่ะ
เป็นไหกระดูกพวกของโบราณแต่ของโบราณเขาไปหมดแล้วล่ะที่เหลือก็คือเหลือแต่กระดูกแต่ไหสิแตก
ค่ะ
โอ้ยขนลุกเลยหลวงปู่
เฮา เฮาบ่ได้ติดต่อไว้แหมเฮาบ่ได้ปะติดปะต่อไว้เลยกระจัดกระจายอยู่
ค่ะ
สิบหกไห มันมีซื้อดอกเขาอย่างพวกผู้ฤาษีไฟเพิ่นมาบางมันมีหลายหลายคนอยู่เป็นพี่น้องบ้านกลางเมือง
อืม บ่ค่ะ ค่ะ เอายางมานี่เราขนลุกอยู่
แม่ขนลุกเนี่ยขนลุก
ข่อยบ่เคยอันนั่น
จะได้กันค่าจุดไว้เดี๋ยวมันแม่นบ่นี่เด้
ครับ
โอ้ อันนี้เพิ่น
เจ็ดสองห้าเจ็ดสองห้าหรือเจ็ดสองหก
จุดธูปไว้แม่นบ่คะนี่
แม่นจุดบางหนึ่งหันเขาเจ้าได้โอเคเขาก็ได้อยู่
อ๋อ อันนี้หมายความว่าคนที่โชคดีแล้วเพิ่น
แม่น
งวดที่แล้วแล้วเพิ่นมาขอต่อบ่ค่ะ
เออ จุด
ป้าดพี่น้อง
จุดแต่พอปีมันนี่ก็ต้องต้อง
ครับ
มันต้องแม่นนั่น
สองเจ็ดหกนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นได้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
สาธุสาธุเด้อพี่น้อง
ที่โชคดี
พูดอันหนึ่งเขาเจ้าจุดให้เพิ่นบ่ทันลบอยู่
ค่ะ
ครับ
อยู่ทางนั้นเพิ่นสี่เก้า เขาเจ็ดบ่
อืมถึงเพิ่นได้งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
แม่น งวดที่
อืม อันนี้เพิ่นมาขอต่องวดนะครับ
หมายความว่าเอ่อเพิ่นโชคดีแต่งวดที่แล้วนี่เขาโตจักโตค่ะ
แล้วก็ แม่นแม่นแม่น สองตัว
ศูนย์หกว่ะค่ะ
หนึ่งหกศูนย์บ่เฮ้ยนี่ละ
อ๋อ เพิ่นจุดได้หนึ่งหกศูนย์
อืม
เจ็ดสองหกเลยหลวงพ่อ
ว่ามันหาบ่
ครับ
เจ็ดสองหกค่ะ
บางก็เรียกหา
<laughs> มันไกลๆคือเด็กหาเนาะครับเนาะ เพิ่งคักๆเป็นเจ็ดสองหก
ว่าก็จะไปซื้อ ว่าก็จะไปซื้อหลายบ่เนี่ยแหละเลขอายุในหลวงเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออถ้าแต่เจ็ดสิบสองปีแต่มันออกน้ำก้น มันท่านออกมันออก
อืมครับ
อ๋อนี่ได้อพี่น้องเจดี
สองแสน มัดห้าหมื่นนี่นี่ห้าหมื่น
อันนี้บ่ค่ะ
แม่น เฮ็ดเป็นช่วงไปซื้ออุปกรณ์ก็อุปกรณ์ก็มีแต่บ่งามมาเฮ็ดใหม่เลยก็บ่เฮ็ดแต่ทั้งๆกัน
อ๋อ
จุดสองน่ะใครอยู่ได้ได้งามอยู่เอามาต่อเอาก็ได้งามอยู่
คือว่า บูรณะใหม่แมันบ่ค่ะเนี่ย
แม่นโดยนะไม่ มัน อันนี้ทั้งๆนี่ต่อเอาได้งามแต่ทั้งล่างนี่มันเป็นหินเสียดเขา
บ่สวยบ่ค่ะ
แม่นบ่สวยก็เลยเอาตามสภาพของคนโบราณ
อ๋อ ก็อยาก ก็อยากได้งามกว่านี้อยู่แม่นบ่ค่ะ
ภาพโบราณนะครับเนาะ
เออ
ประจำ ประจำบ้าน
มันตั้ง
กลางเมืองที่บอกครับ
ตั้งกลางเมืองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เท่านั้นแหละ
ครับ
ตัวเลขนะคะ คนที่โชคดีนะคะ ได้เจ็ดสองหกนะคะงวดที่แล้ว เข้าศูนย์หกนะคะท่านผู้ชม
ต้นแรกก็ ผู้คนสิเฮ็ดได้
เก่าซี่มันก็ได้เลยล่ะ
ค่ะ
ฮะ
หลวงพ่อมันบอกว่าได้จุดได้เก่าซี่ก็มี
ได้ค่ะ
พูนอยู่ทางข้างพุ่น
ตาบอกครับหลวงพ่อ
สาธุ น้องนะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ บ้านกลางหมื่นเนาะค่ะเนาะนะคะ
แต่ก่อนก็ไปแบบ
เดี๋ยวถามถามคุณแม่ก่อนนะคะ ว่าบ้านนี่อยู่ไสนะคะ
บ่เห็นบนถ้ำบอกครับ
บ่อาจจะจำบ่ได้แต่ว่า
ขออนุญาตเนี่ยค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
พี่น่ะจำได้
อันบ้านอีหยังก็จ้ะ
บ้านเหนียว
บ้านกลางเมือง
บ้านอะไรนะ
บ้านกลางหมู่
บ้านกลางเมืองจ้ะ
บ้านกลางหมื่นเนาะ
ตำบลกลางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ได้ยินข่าวว่าไอ้เพิ่นจุดธูปบ่เพิ่นโชคดีงวดที่ผ่านมาไหมคะ
แม่นจ้ะที่เพิ่นไปมามั้ง
ฮะ
เพิ่นมาจุดไว้
เพิ่นไปมาวังหันบ่
แม่นเพิ่นมาว่าหันเพิ่นกลับไปแล้วนะจ๊ะ
ผู้เพิ่นจุดมันกลับไป
อ๋อ
กลับไปเลย
อ๋อ จุดแล้ว
เพิ่นให้ต้องงวดว่าเขาต้องงวด
เพิ่นเพิ่นเขามาให้กันแหละก็หมู่เจ้าล่ะ
อ๋อ
เพิ่
เขามา
ครับ
นเพิ่นเพิ่นเกิดศรัทธาเพิ่นเลยแวะมามาขี่ผ่านบัดนี้เพิ่นได้เห็นนั่นนั่นหม้อ
เพิ่นหลงเขามา ย้อนผู้
เป็นสถูปอันนี้เพิ่นก็เลยเข้า
งเก็บสถูปหม้องเก็บอันของเก่าของเก่า
หมองเก็บของเก่า
เห็นธาตุเพิ่นก็เลยมันอิหยังบ่มันบ่รู้
นั่นเห็นพระเพิ่นได้เข้าไปไหว้เพิ่นได้ไปจุดธูป
หมองหมองเก็บของเก่านี่เอิ้นว่าจังไดก็ค่ะพระอาจารย์
สถูป
มันก็บ่ได้ตั้งชื่อมันเป็นหม้องเก็บอัฐิกระดูกของ
จะคือเจดีย์เนาะ
บรร แม่นเป็นเรียกว่า
จ้ะ
เจดีย์เป็นกุของเก่าสิบ่ค่ะ
เจดีย์ธาตุนั่นแหละแม่นเจดีย์ธาตุนั่นแหละ
จ้ะ
เจดีย์ธาตุนะคะเป็นซ้ำเป็นกุเจดีย์ธาตุนะคะจะมีเอ่อของเก่าแต่สมัยบรรพบุรุษ
แม่น แม่น
บ่รู้
โบราณต่าง
แม่น
แม่นจ้ะ
จ้ะ
นี่แหละอยู่นี่ก็มีเลยให้เฮ็ด
ๆแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นพ่อสอใดแม่นบ่ค่ะ
บ่รู้
จ้ะเพิ่นขุดได้เพิ่นขุดบ่ได้เพิ่นเลยเอา
บ่ทราบ
เพิ่นขุดมาได้เพิ่นแล้วมาไว้หม้องนี้
ของมาไว้จ้ะ จ้ะหลวงตาได้เฮ็ดตัวนั้นใส่ไว้
แต่ก่อนเพิ่นเพิ่นเอาไว้ในบ้านน่ะเขาเจ้าย้านเขาเจ้าเลยมาไว้ไว้ในทางปราสาทนี่ที่ที่เฮ็ดอัน เฮ็ดศาลาพักญาติเพิ่นก็เลยขุดขึ้นเขาก็เลยมาไว้นี่
ค่ะ
เลยเฮ็ด
อืม
นี่
ตั้งแต่มาอยู่แรกๆก็ออกไปสองงวดสิบ่ค่ะอาจารย์
โอ้
ตัวเลขไหม
มันมันได้เข้าอยู่เรื่อยแหละเราเข้าอยู่เรื่อยแต่ว่าก็บ่ได้มีอิหยัง บ่ได้ใครว่าบ่ใครว่าเป็นกิจลักษณะ
ค่ะ คำว่าเขานี่หมายความว่าเอ่อไม่ออกญาติโยมเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นมาได้เพิ่นมาขอแล้วเพิ่นได้จังซี่บ่ค่ะ
อืม แม่นแม่นแม่นได้
ค่ะก็บ่เกี่ยวกับพระอาจารย์เด้อพี่น้องเพียงเพียงแต่ว่าเพิ่นเว้าสู่พระอาจารย์ฟังนะคะแอดก็เลยถามนะคะ
แม่นแม่น มันก็แล้วแต่ แล้วแต่โชคใครโชคมันนะใครจุดแล้วก็แล้วแต่ผู้ใดจุดแล้วเขาอยู่เรื่อย
ค่ะ แต่ว่าที่ไปที่มาคือสถานที่นี่เนี่ยคือวัดป่าอะไรนะคะ พระอาจารย์
อุดมธรรมโพธิสมพร
วัดป่าอุดมธรรมโพธิสมพรนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านกลางหมื่น ตำบล
กลางเมือง
กลางหมื่นนะคะอำเภอหยังค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ มองกุ เป็นเจดีย์กุเก่าเนาะค่ะเนาะ
เป็นแปลน
เป็นในโชคให้ลาภนะครับเนาะ
เจดีย์ที่บรรจุ อัฐกระดูกของ คนคน สมัยบ่แม่นบ่แม่นบ่ทั้งนั้น ยุคอยู่บ้านปางเมืองจากลาวย้ายมา ไทยนั่นล่ะอพยพมานี่ล่ะ
อืมครับ
เออมันที่เป็นกระดูกเลี้ยงกันมาอยู่เป็นไหเขาเจ้าไถนาไปพ่อ
อ๋อ
ครับ
เลี้ยงกันเต็มอยู่ เออ
หมายความว่าเพิ่นพ่อเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดไอ้ไว้หมองนี้
แม่น เออ แต่จักปีก็บ่เห็นก็เพิ่งเห็นบ่จักกี่ปีก็เลยก็เลยเอาขึ้นมาไว้นี่
นะคะ เอาไว้ในบ้านเพิ่นก็ย้าน
แม่นย้าน
ก็เลยเอามาไว้วัดป่า
แม่น
แต่ว่าตั้งแต่เอามาไว้นี่ก็คือมีคนมาขอโชคพอได้โชคสิบ่ค่ะ
ได้อยู่เรื่อยส่วนมากจะเป็นบ้าน บ้านหยังบ้าน บ่แม่นมาอีกวันหนึ่ง ยายสำลีเออบัดหัวคำแล้วผู้นั้นเราที่มักมีเส้นแต่ว่างวดนี้เราบ่เข้างวดนี้เขาได้
อืม
บ่งวดนั้นมันได้สองแปดบ่เนาะมันออก
ค่ะสองแปดค่ะ
โอ้
บัดนี้มันเว้นงวดหนึ่งบ่ค่ะ
เออต่อไฟใส่ของน้ำมาสั่นเขาก็เลยถืออีหลีไปกัน
อ๋อ
เออ ไปเรียกกันสี่เก้าหนึ่ง มันเป็นถือออกของเขาอีหลี
อ๋อ แสดงว่างวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนและล่างอยู่นี่ มองนี่เขาเก้าสี่มองนั่นเขาศูนย์หก
อืม เออเออ
แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
อ่าพี่น้อง
คนคนละหม่องคนละแจ้งคนละแจ้งกัน
คนละหม่อง แต่ว่าไอ้เพิ่นจุดอยู่หน้าองค์พระประธานนี่เพิ่นถือเก้าสี่
อัน
มองเจดีย์นะคะ มองกูเก่ามองธาตุนะคะ
เออ
เพิ่นถือศูนย์หกเนาะค่ะอาจารย์
อันตัวขาวมันไปจุดไว้ดอกมันออกอายุพอดีเฮ็ดบุญอายุหกสิบสี่ปีมันออกหกสิบสี่พอดี
อืม ค่ะ
<laughs> ยังสองสี่ก็สองสี่เหมือนกัน
เอา อ่ะเดี๋ยวงวดนี้จะพาไปดูนะคะ ว่าตัวเลขโชคลาภเป็นตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะนะคะอ่ะเข้ามาแล้วนะคะ ใครอยากโชคดี แชร์ไปเด้อพี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ อันนี้ตัวเลขนะคะที่จุดไว้นะคะ หกสี่สามพี่น้อง งวดบางหันมีซีงวดนี้ซีอาจจะมาเนาะค่ะอาจารย์
สี่มาดูอยู่เลยมาเลย
ปีนี้ซีมาดูเนาะค่ะเนาะ ปีกายนี่บ่มี นี่นะคะท่านผู้ชม หาเลขถูก อันนี้เลขทูบงวดที่แล้วนี่เพิ่นเก้าซีเต็มๆเลยตัวนี้
บ่ แม่นล่ะ
บันนี้หกสี่สามนี่มันมันหายไปมันบ่ค่ะ แบบว่ามัน
นี่ล่ะ
มันดับไปเพิ่นเลยเขียนไว้ใหม่มันบ่นี่
แม่น
โอ
อันนั้นสี่เก้านี่เพิ่นถือว่างวดเมื่อกี้นี่งวดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
้ ค่ะ
สี่เก้าหนึ่งงวดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
งวดวันที่หนึ่งกันยานี่เก้าสี่เต็มเต็ม
อันอันนั้นเลขกันแต่งวดยี่สิบสี่กรกฎาคมดอกนั่น
สี่เก้า
ยี่สิบสี่กรกฎาคมเลยมาออกมันก้น
โอ
มันออกหก
้
หกหกสามหกสี่ของวันนั้น
ค่ะ
หกสามหกสี่
เอาแล้ว
เจ๊ตัง
ค่ะ
มันเขาอยู่เขาสองงวดคนแรกกันหกสี่สาม
อ๋อ อันนี้มันมันบ่แม่นงวดสิบหกเนาะค่ะเนาะ
แม่งวดก่อนพูนเดือนเดือนเดือน เดือนสิงหาเดือนสิงหา
พัด โอ้ยเฮามาเฮามาทีหลังเฮาก็
มา บ่ทันมาบ่ทัน
เฮามาทีหลังเฮาก็สิเอาตัวนี้แล้ว <laughs>
จุด
จุดไหมบ่
จุดไปเด้ในในขอรอทางไว้ถ่ายอยู่แม่นะ
อ่าเนี่ย
อยู่ทั้งนั่นแม่
พระอาจารย์ว่าจุดไหมพี่น้องเอาแอดที่จุดได้บาท
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ให้ได้มันเขาเออนั่น
โอ้นี่นี่ อันนี้บ่ค่ะ
เอออันนั้นมันเก่าแล้วแม่นมันดำบ่แม่นดอกนั่นน่ะ
เอานี่เด้เพิ่นจุดไว้แล้วนี่เด้ผู้ถือรางวัลนี่พี่น้อง
ก็ได้มาทำบุญของเพิ่นเนี่ยเนี่ยในโชคในลาภเนี่ย
ห้าแปด
แบบที่สามมานี่
ห้าแปดสองค่ะ
แบบสองมันออกแล้ว ออกแล้วตัวไม่ท่านนี่จุดนี้ว่างเสียบไปตรงนี้
โอ้บ่ค่ะ อ่ะพี่น้อง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะจุดธูปนะคะ บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ วันนี้เนาะ
เออ ก้อนกันก้อนกันมีรถทั่วแลนผ่านหน้าวัดเพิ่นก็พอดี
พี่น้องคะเดี๋ยวเราจุดธูปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอนะคะว่าแอดมินเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะ จุดธูปนะคะ ขอในงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แบ่งปันนะคะ เป็นแนวทางนะคะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หรือว่าซื้อลอตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะคะ เลขธูปนะคะ วัดป่าบ้านกลางหมื่นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้สถานที่นี้นะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะคะ แอดผ่านเข้ามานะคะ ฝากเป็นแนวทางไว้นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากจะหยิบจับลอตเตอรี่นะคะ สามแปด เดี๋ยวรอดูตัวสุดท้ายนะคะ ว่าจะเป็นตัวไหน
เนาะไปหล่อเศรษฐีเขาถวายพระอันนี้เอ้าเขาถวายจุดธูปไว้จนเป็นปี
ค่ะ
จึงจึงเห็นว่าได้โอ้จนสะอึกสะอื้นเจ้าของจนน้ำตาตกว่าบ่คิดว่านี่เป็นไว้บางอย่างมันอธิษฐานก็สำเร็จเนาะบางอธิษฐานก็บ่สำเร็จเนาะ
ครับ
หมายความว่าเฮาอธิษฐานขอ
แม่นอธิษฐานไว้แม่นขอไว้อยากได้ผ้าผ้าเนื้อนี่แหละมันจะมีหลายเนื้อเนื้อขาวๆคืองาช้างก็มีเด้
อ่า ค่ะ
งามงามอันนี้เนื้ออันที่ว่าบ่คิดบ่งามตัวนี้
แต่พระอาจารย์อธิษฐานขอองค์นี้บ่ครับ
แม่น แม่นเขาองค์ใดก็ได้ว่าว่า
อืม
องค์พระศิวลี
แต่อยากได้
แต่ว่าให้เป็นอันหินเลาะ
เขาก็ แม่นบ่จะได้เป็นหินนั่นเขาสามร้อยยอดประจวบนี่แหละ
หินเขาสามร้อยยอดพี่น้อง
เขาเรียกว่าจังหวัดหยังสามร้อยยอดไหม
อธิษฐานเราเป็นจริงกันบ่ค่ะ ได้มาเลย
แม่นได้
จังหวัดเพชรบุรีครับ
ก็สำได้มาเป็นจริงแล้วพอดีจนจนอธิษฐานไว้จนเป็นปี
มีญาติโยมเอามาถวายมันบ่ค่ะ
บ่ไปเอาอยู่กรุงเทพเลย
อ๋อ ไปเอาอยู่พุ่น
เขาเขาเจ้านิมนต์ไปสันเขาอยู่กรุงเทพงานวันเกิดของพวกเศรษฐีเขานั่นแหละ
ค่ะ
เขาเขาเทศบุญวันเกิดเขาถวายสี่เจ้าอาวาสสี่วัด
ค่ะ
พอดีข่อยก็เลยหนึ่งในสี่ก็เลยได้องค์นี้
ครับ
อืม
มา
อืม
องค์พวกบันไดมากกับสีสีมีสีขาวๆสีก็มี
เก่าแก่ครั้งเนาะพระอาจารย์เนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็หายากแล้วเนาะองค์หนึ่งก็ซ้ำ
ครับ
อืม
นี่ก็หลายหมื่นเพราะว่าเขาเขาส่งญี่ปุ่นส่งไต้หวันส่งต่างประเทศเขา
ค่ะ อืม
ถึงว่าผู้ใดเข้ามาก็มาขอโชคขอลาภเพิ่นก็ให้ตลอดเนาะครับเนาะ
พระศิวลีแม่เป็นไง
ถ้าแม่นว่าเฮาอธิษฐานขอโชคขอลาภอย่าคือเพิ่นขอโชคนี่แหละเพิ่นก็ได้เก้าสี่งวดเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ
แต่ก็ลองเบิ่งตัวเทื่อเทื่อได้แม่น
เจ๊ตังจุดใดตัวใด
จุดแล้วพี่น้อง
ได้ก็ได้
อ่ะสำหรับเอ่อคลิปนี้นะคะ ผู้ใดที่เขามาเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นหินจากสามร้อยยอดบ่คะอาจารย์
มาแม่นแม่นได้มา
หินจากเขาสามร้อยยอดนะคะ ก็จะเป็นแกะสลักเอ่อรูปนะคะองค์พระศิวลีนะคะ
พระศิวลี
แล้วก็จะมีปู่พญานาคนะคะท่านผู้ชม
พญานาค
ใครอยากจะขอโชคลาภเพิ่นมีถ้ำพร้อมได้พี่น้องข้างในพุ่นนั่นถ้ำข้างในเขาไปเอาทรัพย์สมบัตินำกันอะตัวเลขนะคะฝาก
อืม
เอฟ ซี ไว้นะคะ ใครเข้ามาติดตามในคลิปนี้นะคะนี่งวดที่แล้ว เก้าสี่สี่เก้า ตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้แอดขอได้เป็น สามแปด โอ้ตัวสุดท้ายบ่เห็นพี่น้อง
อ๋อ
เพิ่นให้สามแปด สองตัวเท่านั้นเด้นี่
แสดงถือสองตัว
แม่นค่ะ
งวดนั้นกันเขามันมีสามตัวแต่ว่าตัวกลางขาดไป
ค่ะ
เขาก็ไปยังไปดึงมาใส่อยู่แท้มันเข้าสองตัว
อืมค่ะพระอาจารย์
ตัวตัวที่สามมันขาดตัวที่ตัวยุคกลางมันขาดไปงวดนั้นงวดนี้
แต่ว่า
โอ้ตัวชัดเจนอยู่ข้างบนผมครับ
แต่ว่าหกสี่สามนี่เพิ่นถือแตะดนแล้วแต่เพิ่นบ่เอาออก
แม่นมันเข้าสองงวดมันเข้า
หกสี่สาม
ค่ะ
มันเข้าหกสามแล้วเข้าเก้าสี่เลยทั้งหกสี่เลย
อืม นะเก็บตังมาขอเดินทางมาครั้งแรกนะครับ
ผู้ใดสิมีโชคหมองใดกะก็ลองพิจารณาเอาเนาะ
เอาไปตำเล่ามือแรงกันได้ครับแต่สามแปด
ที่ว่าที่ว่ามันเข้าสามงวดนะงวดนั้นอันเรียกว่ามันเข้าสามงวดก็เลยบ่ออกมันเข้าต่อๆกัน
อ๋อ หกสี่สามนี่เข้ามาแล้วสามงวดติดเพิ่นจับหมุนอยู่นี่แหละ
แม่นแม่นมันเข้าสาม แม่นเลยเลยเอาไว้
อืมเพิ่นได้เห็นเขตป้ายชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ
มันออกเก้าสี่กับหกสามกับหกสี่เข้าต่อกัน
อื
ว่ามันเหลือสี่สาม
งวด
ม
เลย
ต่อกันสุดๆจากงวดค่ะพระอาจารย์
แม่น บ่ว่ามันมันสามงวด
อ๋อสามงวดติดเนาะค่ะเนาะอ่ะสาธุสาธุนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภค่ะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สามเก้าหก เก้าสองแปดศูนย์ ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ